สวัสดีทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมมื้อนี้มาสำรวจป่าเสาร์วันเสาร์ นี่เห็ดระโงกเหลือง ดอกแรกแหกมัน ไข่เขียวดอกนึง งามงามเขาไข่โพดเนาะตูมขึ้นใหม่ นี่ขาหลุด ตูมน้อยแฮง ตูมหนึ่ง แมงมุมกือกำลังมาอุ้ย ตูมหนึ่งสีเขียว นี่อุ้ยดอกใหญ่แฮงหมดเลยตูมเห็ดเขาไข่โพนสองแมงเขาไข่เขียวตูมหนึ่งตูมงามเมื่อวานบ่เห็นมีขายาวยาวใต้ใต้เปลือกไม้ดอกนึงน้อยๆเกือบบ่ได้ตูมนี้โอ้ยแหนมบักดุนหลีอยู่ในเอาอุ้มอุ้มไม้นี่เขาไข่เขียวอีกสองบานดอกนี่ตูมหนึ่ง เห็ดเขาไข่โพนตูมงามงาม นี่ เห็ดกอแดงกำลังเป็นตูม ตูมหนึ่ง นี่ สรุปผลงานสองสีพี่น้องมื้อนี้ นี่ห้องณัชชาได้เห็ดเขาไข่เขียวเขาไข่โพน เห็ดกอแดง ละโงก อันนี้ก็ตาเอื้อยเบิ่งเห็ดเขาไข่โพนเพิ่นตุ๊กมุกติ๊กมิกเป็นตาฮักแฮง นี่ติล่ะ กับเห็ดแดง เห็ดเพิ่นได้เห็ดปวกดอกเดียวกับเห็ดขาว เห็ดขาวณัชชาบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งจ้ะ มีแต่เก็บอย่างเดียวนี่ กะถือว่าพอได้อยู่จ้ะ ไปเสาร์วันเสาร์ ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ ถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์ให้ณัชชาแหน่เด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า